ล่าสุดนะครับหมอลำคณะดังอย่างสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ออกมาประกาศผ่านแฟนเพจ แจ้งไปยังคณะเจ้าภาพครับรวมถึงแจ้งไปยังประชาชนนะครับคนที่จะมารับชมมหรสพสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอความร่วมมือดังนี้นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้โพสต์ผ่านแฟนเพจเนี่ยบอกว่าประกาศคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้อมถวายความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้จึงเรียนมาแจ้งนะครับคณะเจ้าภาพทุกท่านคิวงานคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงยังคงดำเนินงานแสดงตามปกติในช่วงเวลาที่ประสบนิกรชาวไทยโศกเศร้าเสียใจทางคณะได้มีการปรับเปลี่ยนการแสดงอย่างเหมาะสมนะครับและขอความร่วมมือท่านที่มาชมนะครับการแสดงทุกท่านงดการบันทึกภาพวิดีโอลงโซเชียลทุกช่องทางทางคณะของงดการนำเสนอเผยแพร่ผลงานลงโซเชียลนะครับเป็นการแสดงถึงความอาลัยและขอความร่วมมือแฟนคลับ เอฟ ซี ที่มาชมหน้างานรบกวนแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าโทนชุดสีขาวดำหรือชุดที่ไม่ฉูดฉาดจนเกินไปนั่นเองครับทุกคนนี่คือคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับซึ่งได้ออกมาประกาศล่าสุดนะครับทางด้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเองก็ได้มีการมาแชร์ออกไปครับรวมถึงทีมผู้บริหารแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนซึ่งหมอลำต่างๆก็กำลังร่วมหาทางออกแล้วก็แสดงความไว้อาลัยอยู่นั่นเองครับและอัปเดตล่าสุดครับทุกคนทางด้านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านอนุทินชาญวีรกุลครับได้ออกมายืนยันอีกหนึ่งครั้งนะครับบอกว่าไม่ได้ห้ามงานรื่นเริงคอนเสิร์ตให้ใช้ดุลพินิจได้เลยนะครับแต่ไม่ควรใส่เต็มแม็กเพราะอยู่ในห้วงเวลาของการไว้อาลัยเหล้าเบียร์เนี่ยสามารถทานได้ไม่ได้ห้ามเชื่อว่าเจ้าของการจัดงานเนี่ยอยู่ในกรอบที่เหมาะสมได้นั่นเองครับทุกคนนี่คือข่าวล่าสุดครับที่นายกเนี่ยได้ออกมายืนยันอีกครั้งในเรื่องของการจัดงานคอนเสิร์ตนั่นเองครับทุกคนทางด้านหน่วยรัฐต่างๆก็ได้ออกมานะครับพูดคุยแล้วก็เปิดเผยว่ารัฐบาลเนี่ยมีความเข้าใจนะครับภาคธุรกิจบันเทิงการท่องเที่ยวและการบริการต่างๆมีการวางแผนกิจกรรมไว้ล่วงหน้าแล้วจึงขอให้ใช้ดุลพินิจนะครับปรับรูปแบบให้เหมาะสมและสมพระเกียรตินะเพื่อแสดงออกถึงความเคารพและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระพันปีหลวงนั่นเองครับทุกคนนี่คือทางด้านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับได้ออกมาแจ้งครับทุกคนให้กับประชาชนเนี่ยได้รับทราบกันนั่นเองครับทุกคนก็นับตามนี้เลยนะครับอิมมองว่าสามารถจัดได้แล้วก็ต้องอยู่ในความเหมาะสมนั่นเองครับอย่างเช่นหมอลำใจเกินร้อยนะครับคุณบอยสิริชัยเช่นเดียวกันครับที่ได้ออกมาประกาศเนี่ยบอกว่างานก็ต้องดำเนินต่อไปนะครับทุกคนเพราะว่าเจ้าภาพเนี่ยได้จัดเตรียมงานเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยคุณบอยก็เผยว่า แนวทางปฏิบัติของวงหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยใช้พระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระพันปีหลวงทุกคนเนาะก็อาจจะขึ้นบนจอนะครับแล้วก็ให้คนในงานเนี่ยสงบนิ่งนั่นเองนะครับเปิดการแสดงด้วยการยืนสงบนิ่งนะทุกคนก็อาจจะมีการยืนสงบนิ่งก่อนก่อนทำการแสดงนั่นเองนะครับแล้วก็มีการแสดงชุดพิเศษนะครับเพื่อแสดงถึงความไว้อาลัยนั่นเองครับและมีคำกล่าวถวายความอาลัยอย่างเหมาะสมศิลปินนักแสดงเนี่ยเน้นเป็นชุดโทนสีขาวดำนะครับหรือคาดด้วยสายสะพายสีดำตลอดการแสดงนั่นเองครับนี่คือแนวปฏิบัติของวงหมอลำใจเกินร้อยเนาะซึ่งอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองเนี่ยมีโอกาสได้ลงข่าวนี้เอาไว้ปรากฏว่าหลายคนก็กดแชร์ออกไปเยอะมากๆครับทุกคนเนาะเพื่อความเป็นอยู่ของคนในวงการบันเทิงนั่นเองครับทุกคนเนาะหากยุติการแสดงทั้งหมดเลยเนี่ยโอ้โหทุกคนเนาะชีวิตหลายๆชีวิตเลยครับทุกคนที่ไม่มีรายได้นั่นเองครับทุกคนเนาะแล้ววันนี้นะครับเราจะได้เห็นว่ามีหลายคอนเสิร์ตนะครับที่มีการยกเลิกหรือว่ามีการเลื่อนออกไปครับทุกคนเนื่องจากสถานการณ์ในตอนนี้เนาะอยู่ในความโศกเศร้าของพี่น้องประชาชนคนไทยใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นวงหมอลำนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนที่ได้ออกมาประกาศผ่านแฟนเพจบอกว่าวันนี้สวนน้ำดีๆปาร์คนะครับยกเลิกด่วนเนื่องจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จสวรรคตนะครับก็ได้มีการเลื่อนออกไปนั่นเองครับทุกคนสำหรับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงบิวจิตรยาเช่นเดียวกันครับทุกคนวันนี้ก็ประกาศเลื่อนงานคอนเสิร์ตออกไปนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่จังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะครับแล้วก็มีคุณอามน้อยโรจนันท์เช่นเดียวกันครับทุกคนซึ่งแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยต้องไปแสดงที่จังหวัดอุดรธานีนะครับปรากฏว่ายกเลิกทั้งรถแห่แล้วก็ทั้งเวทีคอนเสิร์ตเลยนะครับคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองก็เช่นเดียวกันครับทุกคนเจ้าของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกครับได้ออกมาประกาศเลื่อนออกไปก่อนเพราะว่าไม่ได้มีการพูดคุยกับเจ้าภาพแล้วเนื่องในวันนี้เนี่ยก็ยังเป็นวันที่ประชาชนคนไทยยังโศกเศร้าอยู่นะครับคุณบิ๊กได้เผยว่าการแสดงคืนนี้ขอเลื่อนออกไปก่อนนะครับได้มีการพูดคุยกับคณะเจ้าภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับงานกฐินที่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองครับทุกคนและก็มีบางคอนเสิร์ตที่ได้มีการเหมือนกับดำเนินการต่อทุกคนเพราะว่ามีการจัดงานไปแล้วอย่างวันนี้รู้สึกว่าจะเป็นคอนเสิร์ตของ Blackpink ใช่ไหมครับแต่ก็จะมีกฎหรือว่าข้อห้ามต่างๆที่อาจจะต้องแสดงถึงความอาลัยหรือจะเป็นการจุดพลุหรือว่าการสวมเสื้อผ้าต้องเป็นสีขาวดำโทนแบบโทนแบบไว้อาลัยประมาณนี้นั่นเองครับทุกคนสำหรับ แบ็คพิงค์นั่นเองครับเสียงอีสานเช่นเดียวกันครับทุกคนที่มีเจ้าภาพเนี่ยยกเลิกทั้งวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้วยครับทุกคนสำหรับเสียงอีสานที่วัดโกกากนั่นเองครับก็มีการยกเลิกออกไปนั่นเองแล้วก็มีวันนี้โอ้โหเวทีคอนเสิร์ตเนี่ยที่ยกเลิกเยอะมากๆเลยจะเป็นหมอลำเสียงแจ๋วแต้วสุกัญญาครับวันนี้ต้องไปแสดงที่ลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับปรากฏว่าถูกยกเลิกไปครับทุกคนแล้วก็งานสืบสานประเพณีลอยกระทงเทศบาลเศรีเมืองครับทุกคนก็มีการเขาเรียกว่าอะไรถูกยกเลิกไปเช่นเดียวกันศิลปินที่ไปร่วมงานเนี่ยเยอะมากๆนั่นเองครับแล้วก็มีอีกหลากหลายมากๆครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นทางด้านหมอลำขวัญใจแฟนๆนะครับวันนี้ก็ถูกยกเลิกไปที่จะต้องไปแสดงที่วัดป่าสว่างเจริญธรรมนั่นเองครับวันนี้นะครับก็อยู่ในความโศกเศร้านะครับของพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับทางด้านเจ้าภาพเนี่ยก็นะครับอาจจะยังมีความอาลัยอยู่ก็เลยไม่สามารถจัดงานได้หรือว่ามีการยกเลิกกับทางด้านเวทีคอนเสิร์ตต่างๆมันจะเป็นหมอลำหมอลำซิ่งต่างๆวันนี้ก็ยกเลิกกันออกไปเยอะมากๆล่าสุดนี้จะเป็นของคุณใหม่พัชรีเช่นเดียวกันครับทุกคนที่ประกาศยกเลิกแล้วก็เลื่อนทำการแสดงด้วยเช่นเดียวกันนะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับคนในวงการหมอลำนะครับรวมถึงคนในวงการเพลงกันก็แล้วกันครับทุกคนต้องบอกว่าตอนนี้รัฐบาลเนาะก็หาทางออกนะครับแล้วก็เป็นการที่ช่วยเหลือสุดๆแล้วครับทุกคนกับมาตรการต่างๆที่ทางด้านท่านนายกเนี่ยได้มีการออกมาประกาศนะครับให้กับประชาชนเนี่ยได้รับทราบกันคนบันเทิงเองก็กังวลใจเนาะเพราะว่าก็มีปากท้องที่ต้องดูแลรวมถึงพ่อแม่ๆที่แบบว่ารออยู่ณที่บ้านของพวกเรานั่นเองครับทุกคนเนาะก็ถือว่าทุกคนทุกชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปนั่นเองครับทุกคนหาตรงกลางให้ได้เนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์กันออกไปครับทุกคนแล้วก็ส่งกำลังใจครับไปให้พี่น้องนะครับวงการบันเทิงเนาะวงการลูกทุ่งหมอลำกันที่ตอนนี้ก็ได้มีการนะปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ไปนั่นเองครับทุกคนและเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนก็ยังโศกเศร้าเสียใจอยู่นั่นเองครับทุกคนก็ฝากด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอิมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอิมข่าวกระแสนะครับ